สวัสดีค่ะ นักศึกษา AC ห้าศูนย์หนึ่ง ทวิภาคีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ชิชา ชาญเชี่ยวนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับแนวข้อสอบนะคะ ปลายภาคในรายวิชาการบัญชีต้นทุนสองนะคะ ซึ่งครูส่งรายละเอียดให้นักศึกษาในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่หนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับการจับคู่คำศัพท์นะคะ เรื่องของต้นทุนมาตรฐานจำนวน สิบห้า คำนะคะ ตอนที่สองจะเป็นเรื่องของการปันส่วนต้นทุนนะคะ ผลิตภัณฑ์หลักผลิตภัณฑ์พลอยได้ ซึ่งให้นักศึกษาไปดูนะคะ แบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ซึ่งครูถ่ายแบบฝึกหัดนะคะ พร้อมเฉลยที่ถูกต้องลงให้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการสอบจะสอบคล้ายๆกันกับข้อ หนึ่งถึงสาม ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เลยนะคะ โดยจะมีวิธีการคำนวณก็คือการวิธีจำนวนหน่วยกับวิธีมูลค่าขาย หนูไปดูแบบฝึกหัดตรงนี้มานะคะ ตอนที่สาม ตอนสุดท้ายเป็นการคำนวณหาจุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวนหน่วยและเป็นจำนวนบาท รวมถึงการวางแผนกำไรด้วยเนาะในกรณีที่กิจการต้องการกำไรกี่บาทกี่บาท ซึ่งเป็นกำไรก่อนภาษีนะคะ ให้นักศึกษาไปดูแบบฝึกหัดที่อยู่ในหน้า สองร้อยสิบหก นะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า แล้วก็ข้อที่หกนะคะ ออกสอบใกล้เคียงกับแบบนั้นเลย ซึ่งแบบฝึกหัดที่ครูถ่ายของเพื่อนส่งไปให้ ในแต่ละข้อมันจะมีวิธีการคำนวณโดยใช้สมการ หรือโดยใช้สูตร เพราะฉะนั้นในข้อสอบให้นักศึกษาเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องคำนวณมาให้ครูทั้งสองวิธีเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อสอบปลายภาคทั้งหมดนะคะ ให้นักศึกษาไปเตรียมตัวในการสอบมาดีๆนะคะ แล้วก็โชคเอในการสอบทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ